ครับวันนี้เราจะไปขี่รถเล่นกับน้องอะไรเอ่ยน้องเตอร์
เต้ครับ
Mslaz ไปไหนครับวันนี้
ท่อขาดครับ
Mslaz ท่อขาดครับยกล้อบ่อยเกินวันนี้ได้ขับ MSX นะครับอันนี้อยู่กับน้องอะไรครับ
น้องทอฟฟี่ครับ
ฮอฟฟี่ครับดูครับ MSX นะครับท่ออ้วนอเงินด้วย ขอบ17นะครับ ไปขี่รถเล่นกัน
เล่นกัน
โอเค แล้วแต่เลย เดี๋ยวรอก่อน
โอเค
มาดูน้องเตอร์หัดยกล้อ MSX นะครับ ไม่หัดละมันยกเป็นละ อย่ามาหน่อยอย่ามาหน่อย เออ <laughs> สงสัยจะดีดนะครับนี่คนขายปลานะ คนขายอาหารทะเลจะเป็นอย่างนี้นะ ดันไหมดันไหม
คงไม่สู้
ไม่จะดูพวกเองดันกันนะ
โอ้ไม่สู้ สู้เลยเอง
อ๋อ
สู้ก็สู้แล้วนะ เอาเข้ากลางครับเข้ากลาง นี่
อู้เสียงโคตรโหดเลย
โอ้ดูตอนมันโยกอะยิ่ง
สุดยอดเลยท่ออ้วนเอาเงิน เท่าไหร่นะท่อ
2,600 ครับ
2,600เออน่าซื้อมากเลยนะเสียงเพราะดี
วิ่งมา35ขึ้นในคันนี้
35
ความเร็ว30ประมาณ30 กว่า
ไป โอเค โอเค นี่รถโล่งๆนะครับ ถึงจะยกได้ กลับไหม มันไม่มีแสง